รอรถเมล์ สวัสดีค่ะทุกคนเลิกงานแล้วนะคะ ตอนนี้คือรอรถเมล์ค่ะทุกคน วันนี้วันอังคารนะคะชอบจะไปดูผักฟรีค่ะทุกคน เพราะว่าที่ร้านขายผักอ่ะ เขาจะมี ผักฟรีนะคะ ทุกๆวันอังคาร คือ ไม่ใช่ผักฟรีหรอกเป็นผักที่แบบว่ามันไม่สวยอ่ะเหมือนว่ามันมันใกล้จะเสียแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะแบบว่ามีฟรีให้เฉพาะทุกๆวันอังคารนะคะ แต่ว่าเวลาคือข้างนอกนะมันอาจจะดูไม่ดีนะคะ แต่เวลาเราแกะเวลาเราแกะไอ้ไอ้ที่ไม่ดีออกแล้วข้างในคือยังใช้ได้อยู่อย่างพวกเอ่อ vitkål พวกกระหล่ำอะไรอย่างเงี้ยข้างนอกมันข้างนอกคือดูเป็นสีน้ำตาลไปแล้วอะเนาะเพราะว่ามันหนาว แต่ว่าพอดึงออกประมาณ สองสามใบอย่างเงี้ย ข้างในคือยังแบบยังใช้ได้ยังทานอยู่ได้นะคะ วันนี้วันอังคารเนาะก็จะไปดูผักฟรีกันนะคะ <laughs> ไม่ใช่ขี้เหนียวนะ <laughs> เป็นคนไม่ขี้เหนียว <laughs> แต่ก็ชอบของฟรี ตอนนี้ก็รอรถเบอร์ยี่สิบห้ามานะคะ ปกติแล้วชอบจะนั่งรถไฟไปเนาะแต่ว่าไม่อยากเดินอ่าลอดใต้สะพานอ่ะ บางทีมันมีอารมณ์แบบน่ากลัวก็เลยนั่งรถยี่สิบห้าไปดีกว่า นั่งรถยี่สิบห้าไปแล้วก็ไปลงหน้าร้านผักเลยค่ะ อันนี้อะไรมา ไม่ใช่ Air Traffic เบอร์สิบเจ็ดมาไม่ใช่ รอต่อไปค่ะ สุดท้ายได้นั่งรถไฟไปนะคะ เพราะว่ารถเบอร์ยี่สิบห้าน่ะ เอ่อเขาเขียนว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเวลานะคะ อยู่สองครั้ง รอไม่ไหวก็เลยนั่งรถไฟไป เราเดินลอดใต้สะพานเอาก็ได้ โบเป็นยังค่ะ <laughs> ไปค่ะ ลงรถไฟมาแล้วนะคะทุกคนรถเยอะรถไฟคือคนเยอะมาก เดินยืนเบียดกันยืนถูนมถูหลังกัน <laughs> คือคนเยอะจริงๆนะคะ ช่วงที่เขาเลิกงานเนาะคือทุกคนปกติแล้วมันตรงนี้มันจะไม่มีไฟนะคะ ช่อก็เลยกลัวนะคะ แต่ว่าเขามาติดไฟแล้วอะเออไม่น่ากลัวแล้ว สาเหตุนะคะที่สาเหตุที่ไม่ไม่อยากนั่งรถไฟมาแล้วเดินลอดใต้สะพานคือตรงนี้นะคะ ใต้อุโมงค์ใต้สะพานคือตรงนี้ เพราะว่ามันมีมันไม่มีไฟค่ะทุกคนแล้วมันน่ากลัวมันจะมีเอ่อวัยรุ่นนะเขาอยู่สูบบุหรี่อยู่มันมันทำให้เราแบบ เออมันน่ากลัวเนาะ แต่คราวนี้รู้ละเปิดไฟไม่กลัวอะไรจ้า รถยี่สิบห้าก็มา ให้มันได้อย่างนี้สิ <laughs> เออตอนที่เรารอก็คือไม่มานะคะ แต่พอเรานั่งรถไฟมาแล้วก็คือ มาเสยเสยนะจ๊ะร้านผักก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะทุกคน หนาวอ่ะวันนี้สามองศานะคะไม่ติดลบนะบรรยากาศสามองศาเออชอบก็ว่าใครสูบบุหรี่ได้กลิ่นบุหรี่ คุณตาสูบบุหรี่นี่เอง แทะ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  เนี่ยเจอน้องหมาน่ะ กลัวนะ ไม่ใช่ว่ามันกลัวน้อง น้อง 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 กลัวหมา ไหนดูซิ ถ้าไม่มีแสดงว่า หมดแล้วนะคะ ปกติเขาจะวางไว้ตรงนี้นะคะ เขาจะบอกว่า gratis นะคะ ก็คือฟรี มันไม่มีแล้วอะทุกคนมันหมดแล้ว <laughs> อันนี้นะคะ อันละสิบโคน แต่ร้านผักร้านนี้ก็คือถูกนะทุกคน แอปเปิลก็คือกิโลละยี่สิบสี่ อือฮึ ทับทิมโลละสี่สิบ คือแอปเปิลถูกมาก เอาจริง สิบเก้า แต่ว่ามันก็ไม่ดีแล้วนะคะ ก็ต้องเลือกดีนะทุกคน โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปซื้อของก่อนนะคะ ไป ไม่มีฟรีแล้ว ฟรีน่าจะหมด ไม่เป็นไร ชอบไปถามเขามานะคะ ชอบถามว่าวันนี้วันอังคารไม่มีฟรีเหรอ เขาบอกว่ามี <laughs> ซึ่งมันกองอยู่นี่ทุกคน มันกองอยู่นี่ โอ้ย ไม่ทันแล้วอะ เราก็ซื้อแบบหมดแล้วอะ เขาบอกว่าไม่ฟรีนะคะ ไอเป็นบางถุงนะ ถ้าเกิดว่าถุงไหนที่มีราคาน่ะ ไม่ฟรี แต่ถ้าถุงไหนไม่มีราคาคือหยิบไปได้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน เขาก็จะแบบเละๆ มีน้ำออกมาแบบนี้แล้วอะ แต่ว่าข้างในคือยังใช้ได้ ยังทานได้นะคะ แฟนชอบบอกว่าอย่าให้ อย่าให้รู้นะว่าไปเก็บอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือฟรีนะคะ ตรงนี้คือฟรี ไอถุงที่ไม่มี ถุงที่ไม่มีป้ายนะคะ มันก็อ่าหยิบไปได้เลยนะคะ เขาไม่ว่านะคะ เสยจะสาว อารมณ์เสีย กลับบ้านค่ะ ก็ได้ซ้ำ